อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก นะครับ ขณะนี้เรามาอยู่ที่ ลานกลางเต็นท์ซุยถังนะครับ บนดอยอ่างขางนะครับแต่ว่ายังไม่ถึง ซึ่งพอดีเราขึ้นมาจากชัยปราการนะครับ ทางด้านนี้นะครับ นี่จะมีลานกลางเต็นท์นะครับ นะครับลานกลางเต็นท์อยู่ข้างล่างนะครับ ความสูงประมาณ หนึ่งพัน สี่ร้อยสิบสอง เมตรนะครับจากน้ำระดับน้ำทะเล ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์อยู่บนนะครับบนนี้ ใครที่ผ่านไปมาหรืออยากมาชมอากาศหนาวๆนะครับก็ สามารถขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เป็นช่วงที่ นะครับจาก ชัยปราการมานะครับเข้ามาแล้วก็อีกสิบกิโลจะถึงดอยอ่างขางนะครับเป็นที่พัก นะครับ เป็นลานกางเต็นท์ของซุยถังนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม อีกมุมหนึ่งนะครับ ด้านนี้เขา สูงมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมี นะครับตรงนี้มีร้านค้าร้านอาหารนะครับ มีจุดชมวิว นะครับมีลานกางเต็นท์นะครับ นะครับ นี่ครับบนนี้ เขาจะสูงมาก นะครับ ด้านล่างนะครับ โอ้นะครับเขาสูงมาก อากาศเย็นมากครับ